สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับในรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ดิฉันคุณครูพันนีจิตวิเศษสม ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการฉะเชิงเทราค่ะ สำหรับวันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องของโครงสร้างและหน้าที่ของเซลล์
มาตรฐานการเรียนรู้ว 1.2 เข้าใจสมบัติของสิ่งมีชีวิต หน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตการลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์ ความสัมพันธ์ของโครงสร้างและหน้าที่ของระบบต่างๆของสัตว์และมนุษย์ที่ทำงานสัมพันธ์กัน ความสัมพันธ์ของโครงสร้างและหน้าที่ของอวัยวะต่างๆของพืชที่ทำงานสัมพันธ์กันรวมทั้งนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ ตัวชี้วัด หมู่1/3 อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างรูปร่างกับการทำหน้าที่ของเซลล์
วันนี้เราจะมารู้จักกันในเรื่องของเซลล์นะคะ เซลล์ก็คือหน่วยพื้นฐานที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ทั้งพืชสัตว์ หรือว่าสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆ ก็จะมีเซลล์รูปร่างเป็นองค์ประกอบพื้นฐานเหมือนกัน ในแนวความคิดที่ว่าสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันจะประกอบด้วยเซลล์หลายชนิด แต่ละชนิดจะมีรูปร่างลักษณะที่เหมาะสมกับหน้าที่ของเซลล์นั้นๆ แต่จะมีสิ่งมีชีวิตที่ประกอบขึ้นจากสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว แล้วก็สิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ ก็รู้จักความหมายและองค์ประกอบของเซลล์ไปแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะมารู้จักว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็จะแบ่งออกได้เป็นหลายชนิดวันนี้ครูจะมายกตัวอย่างเรื่องของ มีชีวิตเซลล์เดียว อย่างที่นักเรียน จะเห็นอยู่นะ ตัวอย่างมา ก็จะเป็น พารามีเซียม อะมีบา ยูกลีนานะคะ คือทั้งหมดนี้คือ1เซลล์ที่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ซึ่งเราจะเรียกพวกเขาว่าสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวค่ะ ส่วนอีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ ซึ่งเรามองเห็นได้โดยทั่วๆไปก็คือไม่ว่าจะเป็น พืชสัตว์แมลงเชื้อราหรือสาหร่ายที่เรามองเห็นในทั่วไปในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ก็คือสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ ซึ่งประกอบจากเซลล์หลายๆเซลล์รวมกันก็เราก็จะเป็นเนื้อเยื่อหลายๆเนื้อเยื่อรวมกันก็จะเป็นอวัยวะ หลายๆระบบอวัยวะก็จะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เราสามารถมองเห็นได้ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์สำหรับวันนี้นะคะที่เราจะมาศึกษากันเนี่ยเราก็จะมาศึกษากันถึงโครงสร้างและองค์ประกอบของเซลล์วันนี้เราจะแบ่งเป็นได้2แบบคือทั้งเป็นเซลล์พืชที่นักเรียนเห็นนะคะเป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมแบบนั้นกับเซลล์สัตว์ที่เราเห็นว่ามันเป็นลักษณะค่อนข้างกลมนะคะ คราวนี้เราจะมาดูองค์ประกอบของพืชกันนะคะ องค์ประกอบส่วนแรกที่ครูจะแนะนำให้นักเรียนรู้จักนั่นก็คือ ผนังเซลล์นะคะ ผนังเซลล์เนี่ยอยู่ด้านนอกสุดของเซลล์พืช ที่เราจะเห็นว่ามันแข็งๆนะคะ มีทำหน้าที่ในการช่วยให้พืชเนี่ยคงรูปร่าง แล้วก็ยังสร้างความแข็งแรงให้กับพืชอีกด้วยนะคะ อันนี้คือหน้าที่ของผนังเซลล์ หลังจากที่เราได้รู้จักผนังเซลล์ไปแล้วนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องรู้จักก็คือเรื่องไมโทคอนเดรียนะคะ รูปร่างลักษณะของเขาจะเป็นกลมรีนะคะ ทำหน้าที่ในการสลายอาหารเพื่อให้พลังงานให้แก่เซลล์นะคะ ซึ่งภายในก็จะประกอบไปด้วยไซโทพลาซึม ซึ่งเป็นสารกึ่งเหลวประกอบด้วยน้ำและสารต่างๆ ซึ่งเป็นแหล่งสะสมพลังงาน แล้วก็เป็นที่อยู่ของออร์แกเนลชนิดต่างๆ ก็จะอยู่ในไซโทพลาซึมแห่งนี้นะคะ องค์ประกอบอันต่อไปนะคะก็คือนิวเคลียส ซึ่งที่เราเห็นเนี่ยเป็นรูปร่างกลมๆ ข้างในประกอบไปด้วยนิวคลีโอไทด์นะคะ ซึ่งเป็นสารพันธุกรรม ทำหน้าที่ในการควบคุมการทำงานและกิจกรรมต่างๆของเซลล์ รวมถึงเป็นตัวถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม ก็จะอยู่ในนิวเคลียสอันนี้นะคะ ส่วนสำคัญอันนี้เราจะขาดซะไม่ได้เลยนะคะ ที่มีรูปร่างคล้ายกับปาท่องโก๋ตัวนี้ นั่นก็คือโครโมโซมนั่นเอง เอาไว้สำหรับเป็นสารถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม จากรุ่นสู่รุ่นเลยนะคะสำหรับองค์ประกอบอันนี้ องค์ประกอบอีกส่วนหนึ่งนะคะ ซึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือคลอโรพลาสต์นะคะ คลอโรพลาสต์ที่เป็นเม็ดกลมๆรีๆที่เรามองเห็นอยู่ทั่วไปในเซลล์ ที่สำคัญสำหรับพืชมากเลย นั่นก็คือเกี่ยวข้องกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช หรือที่เราเรียกว่าการสร้างอาหารในพืชนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซโทพลาซึมนะคะ ไซโทพลาซึมเนี่ยก็จะอยู่ในไมโทคอนเดรียนะคะ ซึ่งเป็นสารกึ่งเหลวประกอบด้วยน้ำและสารต่างๆ ซึ่งเป็นที่อยู่ของออร์แกเนลจากเมื่อกี้ที่เคยอธิบายมาแล้วหนึ่งครั้งนะคะ ส่วนต่อไปนะคะที่เราเรียกว่าแวคิโอลซึ่งถ้าในเซลล์เนี่ยเราจะมองเห็นเขาว่าเขาใหญ่ที่สุดเลย เพราะว่าเขามีลักษณะเป็นถุง ที่ทำหน้าที่เก็บสะสมน้ำและสารต่างๆที่อยู่ในถุงนี้ หลังจากที่เราได้รู้จักองค์ประกอบของเซลล์พืช แล้วก็หน้าที่ของเซลล์พืชแต่ละชนิดมาแล้วนะคะ อันนี้เราจะมารู้จักเซลล์สัตว์นะคะ เซลล์สัตว์เนี่ยก็คือที่เรามองเห็นเนี่ยก็จะมีรูปร่างค่อนข้างกลม แต่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในเซลล์สัตว์เนี่ยรูปร่างของเซลล์สัตว์แต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับหน้าที่ของเซลล์นั้นๆนะคะ อันนี้เป็นนิวคลีโอลัสนะคะ ซึ่งอยู่ภายในนิวเคลียสที่ต้องเอามาพูดอีกครั้งหนึ่งมันมีความสำคัญอะไรบ้าง มันเป็นลักษณะที่ไม่มีเยื่อหุ้ม ประกอบไปด้วยโปรตีน RNA และ DNA ซึ่งเกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์ RNA ร่วมกับโปรตีนประกอบเป็นไลโบโซมนะคะ เป็นแหล่งที่มีการสังเคราะห์ RNA ร่วมกับโปรตีน สำหรับรูปร่างที่นักเรียนเห็นนะคะ ที่มีเยื่อหุ้มชั้นเดียวเป็นถุงแบนๆซ้อนกันเป็นชั้นๆ ตรงริมขอบพองออกมาเป็นเวสิเคิลที่นักเรียนเห็นเนี่ย เราเรียกเขาว่า Golgi complex นะคะทำหน้าที่ในการรวบรวมสารทำให้สารเข้มข้นเติมคาร์โบไฮเดรตให้กับโปรตีนหรือลิพิด ที่ส่งมาจากเอนโดพลาสมิกเรติคูลัมค่ะ สำหรับอันนี้นะคะเป็นท่อกลมๆเรียงตัวกันนะคะเป็น เซลล์ที่ไม่มีเยื่อหุ้มประกอบด้วยไมโครทิวบูลเรียงกัน 9 กลุ่ม กลุ่มละ 3 หลอดเชื่อมเป็นรูปทรงกระบอก อันนี้เราเรียกว่าเซนทริโอลนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของเส้นใยสปินเดิลนะคะ ส่วนต่อไปนะคะก็คือจะเป็นส่วนของไมโทคอนเดรียนะคะ ไมโทคอนเดรียเนี่ยเป็นมีเยื่อหุ้ม2ชั้น เยื่อชั้นนอกเรียบ ชั้นในพับทบยื่นเข้าไปด้านในเพื่อเพิ่มพื้นที่ผิวภายใน ไมโทคอนเดรียมีของเหลวบรรจุอยู่เรียกว่าเมทริกซ์ ทำหน้าที่ในการสร้างพลังงานในรูปของ ATP ให้กับเซลล์ ต่อไปนะคะ เม็ดกลมๆสีเหลืองๆที่เราเห็นนี้นะคะ ซึ่งเราเรียกเขาว่าไลโซโซมนะคะ ไลโซโซมเนี่ย มีเยื่อหุ้มชั้นเดียวเป็นเวสิเคิลมาจาก Golgi complex นะคะ ภายในมีเอนไซม์กลุ่มไฮโดรเลสที่ช่วยในการทำหน้าที่ย่อยอาหาร แล้วก็กำจัดสิ่งที่เซลล์ไม่ต้องการและสิ่งแปลกปลอมให้เข้ามาสู่ในเซลล์ ไซโทพลาซึมนะคะ ไซโทพลาซึมเนี่ยเป็นสารลักษณะกึ่งแข็งกึ่งเหลวที่อยู่ภายในเซลล์นะคะ เป็นที่อยู่ของออร์แกเนลต่างๆที่รวบรวมอยู่ ในของเหลวอันนี้นะคะ ซึ่งอาจจะบางส่วนเนี่ยก็คือจะเป็นเรียกว่าไซโทซอลซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของไซโทพลาซึมเหมือนกัน นะคะ คราวนี้เรารู้จักมาแล้วนะคะ องค์โครงสร้างและหน้าที่ของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ในเบื้องต้น คราวนี้เรามาสรุปกันอีกทีนึงเลยนะคะ ว่าองค์ประกอบต่างๆที่มันเหมือนกัน สิ่งที่ไม่เหมือนกันเลยในระหว่างเซลล์พืชและเซลล์สัตว์เนี่ยก็คือ ในเซลล์พืชเนี่ยจะมีผนังเซลล์คลอโรพลาสต์ซึ่งมีลักษณะรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยม ซึ่งในเซลล์สัตว์ไม่มีนะคะ และในเซลล์สัตว์ก็จะมีพวกไลโบโซมนะคะ ถ้าเปรียบเทียบเซลล์เป็นเมืองจะมีไมโทคอนเดรียเป็นโรงไฟฟ้า เพราะเป็นแหล่งให้พลังงานแก่เมือง ผนังเซลล์เป็นกำแพงเมืองทำหน้าที่ป้องกันเมือง เยื่อหุ้มเซลล์ เป็นด่านตรวจคนเข้าเมืองทำหน้าที่คัดกรองบุคคลที่จะเข้าและออก ไซโทพลาซึมเป็นบริเวณตัวเมือง ซึ่งมีส่วนประกอบอื่นๆอีกมากมายอยู่ภายใน นิวเคลียสเป็นศาลา